เข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะโดยวันนี้ยังเป็นการพุ่งเป้าไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะซึ่งวันนี้การอภิปรายก็จะเกิดขึ้นจนถึงช่วงดึกของวันนี้นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะจากพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาระบุว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นหารร้อยแทนนะคะด้วยติดข้อกฎหมายต่างๆนะคะแล้วก็มีการไปถามยังคุณอนุทินด้วยนะคะหลังจากที่คุณสมศักดิ์ได้บอกว่าการเปลี่ยนเรื่องหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ยพรรคที่ได้รับผลกระทบที่สุดจากการหารห้าร้อยเนี่ยก็คือพรรคภูมิใจไทยนะคะนักข่าวก็เลยต้องไปถามคุณอนุทินนะคะว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรและจะมีวิธีการอย่างไรต่อไปนะคะซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าไม่ว่าจะสูตรหารร้อยหรือห้าร้อยนะคะตัวเองก็มีความพร้อมนะคะแล้วก็ต้องทำพื้นที่ต่อไปนะคะแต่ตัวเองนะคะก็ได้เอากระดาษมาคำนวณแล้วลองเขียนแล้วนะคะก็พบว่าพรรคภูมิใจไทยหากใช้สูตรหารห้าร้อยนะคะจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อแม้แต่คนเดียวนะคะแต่ปัญหาคืออย่างนี้ค่ะปัญหาก็คือคุณอนุทินก็จะไม่ได้เป็นสสนะคะอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อการเป็นสสคุณอนุทินที่จะเชื่อมโยงมาสู่การเป็นว่าที่นายกด้วยนะคะเพราะว่าคุณอนุทินแน่นอนว่าจะต้องอยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งแน่นอนและบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นสสหรือไม่ต้องเป็นสสแต่ด้วยสภาพแวดล้อมทางสังคมด้วยกติกาของสภาด้วยสิ่งที่คุณอนุทินเคยยืนยันความเป็นตัวเองและพรรคภูมิใจไทยมาตลอดนะคะก็แน่นอนว่าการจะเป็นนายกได้นั้นก็ควรจะเป็นสสนะคะแน่นอนว่าหากคุณอนุทินไม่ได้เป็นสสการจะไปเป็นนายกเนี่ยก็อาจจะมีการสะดุดได้สะดุดในแง่ของภาพลักษณ์หรือว่าในสิ่งที่ตัวเองนั้นเคยได้กล่าวออกมาว่าคนที่เป็นนายกควรจะเป็นสสในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือปฏิบัติการการเปลี่ยนจากหารห้าร้อยมาเป็นหารร้อยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็มีการมองว่าเกมลับลวงพรางของทางฝั่งรัฐบาลหรือไม่นะคะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็มีการมองกันว่าการที่พรรคเล็กนะคะเขย่ารัฐบาลไม่หยุดนะคะตลอดระยะเวลาประมาณสามวันที่ผ่านมานับจากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าจะมีข่าวพรรคเล็กไปพบนายกจะมีข่าวพรรคเล็กไปคุยกับคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลามีการต่อรองเรื่องอะไรกันต่างๆตลอดเวลาแม้แต่ละฝ่ายจะออกมายืนยันว่าไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งกรณีนี้เองเนี่ยก็มีการมองว่าการที่รัฐบาลจะกลับลำปฏิบัติการเด็ดขาดครั้งนี้กลับมาใช้สูตรหารร้อยเนี่ยเพื่อเป็นการงัดข้อกับรัฐบาลในเวลานี้นะคะแน่นอนว่าอันนี้ต้องมองกันยาวๆต่อไปว่าจะกลับมาหารร้อยเหมือนเดิมหรือไม่หรือแค่เป็นเพียงเกมการต่อรองกับพรรคเล็กในเวลานี้ที่เขย่าเก้าอี้รัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งนะคะมีการต่อรองทางการเมืองเกิดขึ้นตามที่ได้มีกระแสข่าวมีการรายงานข่าวกันมาอย่างตลอดระยะเวลาสามวันที่ผ่านมานะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตานะคะก็คือสุดท้ายแล้วหากไปจบที่หารร้อยจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะว่าการโหวตหารห้าร้อยมาตราดังกล่าวได้ผ่านไปแล้วในการประชุมร่วมรัฐสภานะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจึงมีการมองว่าจะกลับไปหารร้อยได้อย่างไรซึ่งเรื่องนี้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็ได้ระบุนะคะว่าเมื่อมีการทำกฎหมายลูกเสร็จแล้วผ่านวาระสองวาระสามเรียบร้อยแล้วก็จะต้องส่งไปยังกกต.ต่อไปหากกกต.มีข้อเสนอแนะก็จะต้องกลับมายังสภาต่อก็อยู่ที่สภาค่ะว่าสภาจะทำตามที่กกต.เสนอแนะให้แก้ไขปรับมาเป็นหารหนึ่งร้อยหรือไม่หากในเวลานั้นกกต.มีการเสนอกลับมานะคะหากทางสภายืนยันว่าจะเอาหารห้าร้อยก็ถือว่าเป็นอันจบไปแต่ถ้าไม่เอาหารห้าร้อยจะกลับมาเป็นหารร้อยอันนี้เนี่ยอยู่ที่สภาว่าจะแก้ไขหรือไม่แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีคนนำไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้มีการตีความได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็ยังมีขั้นตอนไทม์ไลน์ที่ยังมีช่องทางในการกลับมาหารหนึ่งร้อยได้อยู่นะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากนี้ไปที่ต้องจับตานะคือว่าปฏิบัติการหารร้อยหารห้าร้อยเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพขององคาพยพของทางฝั่งรัฐบาลนะคะว่าจะเดินร่วมกันไปอย่างไรนะคะเพราะว่ามีการมองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางพลเอกประยุทธ์ได้ไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะเอาสูตรหารห้าร้อยก็เลยทำให้เกิดภาพว่าสุดท้ายแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังคงอยู่กับพลเอกประยุทธ์ต่อไปนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการมองข้ามช็อตไปอีกถึงเหตุการณ์หลังเลือกตั้งนะคะนั่นก็คือคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านในฐานะที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยก็มองกรณีนี้ว่าเป็นกรณีที่สะท้อนว่าพรรครัฐบาลนั้นไม่มีจุดยืนนะคะจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายแล้วก็เล็งเห็นแต่ประโยชน์ทางการเมืองนะคะไม่ได้มองถึงประชาชนนะคะแล้วก็มีการพูดดักคอนะคะว่าหากเกิดเหตุอย่างนี้ในอนาคตดันทุรังใช้สูตรหารหนึ่งร้อยต่อไปเนี่ยหรือสูตรหารห้าร้อยต่อไปเนี่ยในอนาคตหากเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งกลายเป็นโมฆะได้นะคะเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลอยู่ในช่วงการเป็นรัฐบาลรักษาการนะคะคุณสุทินก็ออกมาดักคอทางฝั่งรัฐบาลเช่นนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดประเด็นในที่สภานอกห้องประชุมวันนี้คู่ขนานกับไปในห้องประชุมสภาค่ะกลายเป็นมีทั้งการเมืองที่เป็นเรื่องนอกห้องประชุมและการเมืองในในห้องประชุมซึ่งก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะ กลับมากันที่การเมืองในห้องประชุมนะคะตอนนี้เรียกได้ว่าสองรัฐมนตรีที่เก้าอี้ร้อนนะคะที่มีโอกาสจะหลุดจากเก้าอี้นะคะนั่นก็คือคุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะในส่วนของคุณสันติเนี่ยยังถือว่าเก้าอี้ ยังเหนียวพอสมควรนะคะโอกาสจะหลุดเนี่ยยังน้อยกว่าคุณจุตินะคะเนื่องด้วยในบรรดาสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ยังโหวตไว้วางใจคุณสันติอยู่แต่ในส่วนของพรรคเล็กเนี่ยก็ยังเขย่าคุณสันติพร้อมพัฒน์อยู่ในกรณีโครงการการประมูลท่อส่งน้ำ อี อี ซี นะคะซึ่งอันนี้นี่ก็ต้องดูท่าทีของพรรคเล็กที่จะมีข้อสรุปในวันนี้นะคะว่าจะโหวตให้คุณสันติอย่างไรนะคะแต่ก็ยังพุ่งเป้าไปที่คุณสันติอยู่นะคะแต่ในส่วนของคุณจุติไกรฤกษ์นี้น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าในพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็มีการเขย่าเก้าอี้คุณจุติเช่นกันที่จะไม่โหวตให้คุณจุติหลังจากที่เราเคยเล่าให้ฟังกันมาในตอนแรกๆนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็เสียงแตกนะคะที่จะไม่โหวตให้กับคุณจุติไกรฤกษ์นะคะรวมทั้งพรรคเล็กเองนะคะ ก็จะไม่โหวตให้กับคุณจุติเช่นกันนะทำให้เก้าอี้คุณจุตินั้นอยู่ไม่นิ่งแล้วค่ะถือว่าเป็นเก้าอี้ร้อนมากนะคะมีโอกาสหลุดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะแต่คุณจุติก็ยังคงยืนยันนะคะว่ายังมั่นใจในเสียงว่าตัวเองจะผ่านพ้นศึกซักฟอกครั้งนี้ไปได้นะคะหลังจากที่คุณจุติก็บอกว่าได้มีโอกาสทานข้าวกับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งคุณเฉลิมชัยก็ได้ให้กำลังใจคุณจุตินะคะในการกินข้าวเมื่อวานนี้ทำให้คุณจุติก็ยังพอมีกำลังใจอยู่บ้างแต่ก็ได้ทิ้งท้ายนะคะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องยอมรับนะคะที่สำคัญนะคะคุณจุติก็ได้บอกนะคะว่าหลายอย่างพระเจ้าก็ได้กำหนดเอาไว้แล้วก็ต้องไปตามที่พระเจ้ากำหนดไว้ก็การพูดเช่นนี้ก็เหมือนเป็นการปรงโดยไกลๆนะคะซึ่งหากคุณจุติรอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องรอดูว่าคะแนนของคุณจุติเท่าไหร่แต่ถ้าคุณจุติไม่รอดก็จะต้องพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีและจะนำมาสู่การปรับคณะรัฐมนตรีต่อไปซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการก่อคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นในการปรับครม.แล้วมาจากฝั่งพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะซึ่งเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังยืนยันนะคะว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีใดๆยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ซึ่งหลังจากศึกซักฟอกก็จะเป็นศึกในรัฐบาลแล้วล่ะค่ะว่าจะเคลียร์กันแต่เรื่องให้ลงตัวได้อย่างไรเพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นก็จะสู่การเลือกตั้งใหญ่ค่ะ